เอาวันนี้ก็ชุดนั้นชุดนี้
ไอ้หลิว หลิว ก็ชุดหนังละ จะลงไปส่งของไง เอาไปไว้ที่ด้วย
พูดไปหน่อยนะของขึ้นหน่อยก็เบาไงราคามันก็ลื่นลง
เท่าไหร่
เฮ้ยกรอบนี้น่าใช้เนี่ย ทำหนาๆหน่อยนะ มี เอามาดิมามาลองดิ
มันมันใช้ตัวเดียวกันไหมพี่กับที่กูทอง
ไม่ใช่มันใช้เกลือใช้ทองก่อนแล้วเกลือ
เกลือเค็มๆนี่เหรอพี่
ใช่มันเอาไปผสมอ่ะก็เกลือเกลือบ้านเนี่ยมั้งมันเอาไปผสมให้มันเป็นค่าไอ้ตรวจได้ เดี๋ยวทำให้ดู มาดิเอามาดิ นี่ทองนี่เกลือเนี่ย
ต้องใช้เกลือใช่ไหม
ใช่ เอามาดิไหนอ่ะ จัดให้หน่อยเนี่ยโหเต็มเลยของอ่ะทำไมจัดไม่ได้เรื่องเลย
เน้นนอนไม่ได้เน้นทำงาน
โหเรื่องจะใช้เงินโน่นเนี่ยไม่น่าใช้เงินหรอมั้ง ถ้าเงินต้องขึ้นเป็นเต้าหู้ ไม่ใช่ไม่ใช่เงินถ้าเงินมันจะขึ้นเต้าหู้
ตู้คืออะไร
ใช่ขึ้นขาวเป็นฟองฟอดขึ้นมาเลยอ่ะ
อะไรทำไมของโอ๊ตมันกระจายขนาดนี้
ไลฟ์อยู่ ไม่ใช่ก็หนูทำเก็บไว้แล้วมาจัดยาก
ไลฟ์อะไรอยู่
ตอนนี้จัดโคตรยากเลย
อันนี้คือวิดีโอไม่ใช่ไลฟ์
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยมัน พี่จะถ่ายวีดีโอ
ไม่อยากเห็น
อ่ะ
แปลอื่นได้ปะ ปิดได้หรือยัง
ดีพี่
อืม
มีอะไรแบ่งน้องปะ
เล็กๆนี่เท่าไหร่บอส
อะไรนะพี่
พ่ออะไรเนี่ย
หม้อเสม
โอ้โห ปีไหนเนี่ย
สี่พันปีสามหกเอ้ยปีสามหนึ่งรูปหล่อหล่นหาย
ไม่ถึงหล่นหายอ่ะ
เรียบร้อยหล่นหาย
นั่นแหละแล้วแล้วมันเจอได้ไงอ่ะ
มันจะมาเจอยังไงมันเจอที่ไหนมา
เออ
ไปเจอมาเขาเลยไปเจอไอ้มาทำหล่นไว้เนี่ย
เหรอ
เจอมาเขาก็บอกว่ารูปหล่อหล่นหาย
อืม
แหม ได้ได้
ไหนยี่ดูยี่ห้าคู่นี้
ยี่ห้าคู่นะเอาละพันสามพอ
โอ้เท่าไหร่
พันสาม
โอ้โหแพงจังวะ บล็อกอะไรเนี่ย
เขานิยม
นิยมเหรอ โอ้โหจมูกไปหมดแล้ว
หายากโอ้โหจมูกสวยพี่ ไม่ใช่น้อง
ก็ไม่ใช่เรา
รูปหล่อหลุดหาย เต่าเท่าไหร่
ไหนพี่ เนี่ยเหรอ เอาสี่พันห้าแล้วกัน
ไหนลองเต่า
เอาทองแพงเลย ก่อนถูกเลยทอง
อันไหนคือข้างบน อันไหนคือข้างหน้า
อะไรข้างหน้า
อันไหนคือข้างหน้า
อะไรวะเออนั่นก็ได้ได้หมดอ่ะมีสองหน้า
อันนี้เป็นกล่องเลยพ่ออะไรพ่อเกษมอะสังกระจายเนี่ย สังกระจายหรืออะไร
สังฆจายไหนพี่
ไม่ใช่พ่อเกษมปะ
เนี่ยนะ
ไม่ใช่สังกระจายนี่
เนี่ยนะ
ไม่ใช่อีกองนึงเออ
เนี่ยใช่หลวงพ่อเสม
สังกระจายเหรอ
ไม่แพงอันนี้มันพระย่อยไงแต่ทัน
เท่าไหร่ขายไหน
ไม่ขายกันสี่ห้าร้อยพี่ พระย่อย
พ่อเกษมมันขายได้อยู่นะ
แต่ตอนตอนนี้เขามาจริงอะพี่แต่ก่อนไม่แทบไม่เล่นเลยไม่เล่นเลยตอนเขารุ่น
รูปหล่อที่ไหนเนี่ย รูปหล่อหลุดหายแก
ไม่ใช่นั้นเงินพี่ เขาขายยังไม่ถูก
ปิดตา
ปิดตาปิดตาปิดตานะว่า
เดี๋ยวนะ
มีชู่ปะล่ะ
ไม่ได้เอามา
ดอกไม้ทอง ร้อยเดียว ราคานี้ราคาเดียวแล้วกัน
ที่รูปหล่อ
แล้วเปิดเดินไปนู้นได้เต็มเนี่ยเปิดไปด้วยนะตลาดทองเปิดไปด้วย
ผมไม่เคยเหลือ เดินไป
ครับผมพี่สวัสดีครับ จับยากเนี่ยตอนแรกจับง่ายก็ดีแล้ว
อะไร อะไรยาก
เปิดดิเปิดเลยนะเออเปิดฝา
กูไม่เป็น
เปิดแค่อันเดียว เดี๋ยวเนี่ย
สังกะจายของอะไรอ่ะ
เท่าไหร่ ลง อะไรบ้างวะ นี่เท่าไหร่ รถเท่าไหร่ พันหนึ่งอะตก ว่าเปิดรถให้สอง อย่างน้อยอย่างน้อย เชื่อกูเดี๋ยวไม่มีอะไรเลย อะไรห้าร้อยเดี๋ยวดูดี ดีแล้วไม่ได้ นั่นแหละไอ้วันละพันนั่นแหละพันหนึ่งอะผมส่งมา เหลือร้อยหนึ่งแต่สี่ลง โอ้โหเชื่อพี่ราคานี้พี่รับเปิดไม่เคยรับ เดินไปดูนะ หกพัน เปิดหกพันเก้าถามมาที่เดิมๆถามมาถามด้วย การนะมีเขาลงให้แล้วลงให้ใหม่แล้วเลยไป เจ็ดห้า เออ ห้าพันหก สองห้าพันหก เออเชื่อให้ให้น้องเยอะแล้ว อันนี้หกบาทโอ้โหพาย่อยมันจะไปท่วมได้ไงวะ เอ้า พอเสียหมดเลย เชื่อดิสี่ร้อยสี่ร้อยก็เก่งแล้วก็นั่นแหละขายเข้ามา เหลือเหลือกล้องกันห้าหกอ่าห้าหกนะ จัดไป